ยึดเอากำลังจากพระเจ้าไว้ให้มั่น วันนี้เรายังคงอยู่ในธีมจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ในการศึกษาข้อพระคัมภีร์ของสัปดาห์นี้ในโยชูวาบทที่ 1 ข้อ 9 เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าคลั่นคล้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป โยชูวาบทที่ 1 ข้อ 9 จงเข้มแข็งมาจากภาษาฮิบรูที่ว่า คาแซก ซึ่งแปลว่ากลายเป็นหรือโตอย่างมั่นคง หรือเข้มแข็ง เข้มแข็งขึ้น ยึดไว้ อดทน กล้าหาญ ข้อความนี้จะมีความหมายประมาณว่า ยึดเอากำลังที่พระเจ้าประทานให้ไว้อย่างมั่นคง ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือ ท่านเคยได้ยินไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิตย์ เป็นผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าใจของพระองค์ก็เหลือจะหยั่งรู้ได้ แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย อิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 28 และ 31 กำลังของพระเจ้าแตกต่างจากกำลังของมนุษย์เป็นอย่างมาก กำลังของพระเจ้าจะไม่มีวันหมด ไม่จำกัด และสามารถทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ นี่เป็นกำลังที่พระเจ้าปรารถนาจะมอบให้คุณ เมื่อคุณได้รับกำลังจากพระองค์แล้ว จงบินขึ้นด้วยปีกอย่างนกอินทรี ลงมือทำ บากบั่น ทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณถูกเรียกให้ทำ คุณทำทุกอย่างได้ในพระคริสต์ ฉันอยากเชิญคุณมาอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับกำลังที่ลูกได้รับโดยความเชื่อ ในพระองค์ลูกเข้มแข็ง เต็มไปด้วยพลังและการหนุนใจ ใช่แล้ว ในพระองค์ลูกจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย กำลังของลูกมีใหม่เสมอ เพราะพระองค์เดินไปกับลูก ลูกจะไม่อ่อนกำลังลงในระหว่างทาง แต่จะได้รับกำลังใหม่เสมอจากพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงยึดชีวิตของลูกไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์